สายฟรีวันที่ 230 ต้องทำอะไรบ้าง ดูได้จากคลิปนี้เลยครับ คลิปนี้คงไม่ตัดจบบทการทันหันแบบคลิปที่แล้วครับ เพราะว่าความจำของคอมพิวเตอร์เต็ม คนดูคลิปที่แล้วมันเต็มแล้วมันตัดไปเลยครับ ต้องขออภัยจริงๆนะ วันนี้มาแบบเฉิดฉาย คือลบคลิปเก่าๆที่เราเคยสะสมไว้ในเครื่องออกหมดแล้ว คิดดูดิว่ามี 200 กว่าวันน่ะ 220 กว่าวันที่เราทำคลิปนี้มาครับ แล้วก็คลิปหนึ่งมีประมาณ 2-3 จิก กีกี้ก็ต้องลบทิ้งหมดแล้วครับ แล้วก็เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube เอานี้แหละนะ วันนี้ครับวันที่ 230 มาอัปเดตกันหน่อย เราใช้ตัวเดินเป็น Butterfly DX โคตรเท่ อ่านการ์ตูนแล้วชอบ character นี้จริงๆเลย <laughs> มันตลกอะ Butterfly DX โอ้ยอันดับตก Oh my god อันดับตกครับ มาอยู่ในอันดับที่ 34 ของเซิร์ฟเวอร์เราเคยอยู่ 33 นะ พลังรบอยู่ที่ 38,050,758 ใครวะ ใครมันบังอาจมาแซงอันดับกับกีกี้ผู้นี้ ชีโร่แกต้องโดนฉันเล่นงานไอ้เจ้าชีโร่ <laughs> โอ้โห เจอโซนิก UR ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวว่ามาคืนแน่ ว่าเอาหรือคืนจริงๆ แต่ว่าหลังวันนี้ว่าไม่ว่าง <laughs> จะไปสู้ยังไงโซนิกแม่งตัดลูกไฟยับเลยฮะ อ่ะ แล้วก็เลเวลเราอยู่ที่ 101 นะ EP อยู่ที่ 10,000 คาดว่าอีกประมาณ 2 สัปดาห์เลเวลจะ 102 ครับ ก็ตอนนี้เราลุ้นหมาเฝ้าบ้านแมนอยู่ อยากให้หมาเฝ้าบ้านแมนมาเข้าในตู้ตั๋วม่วงของเราเสียจริงทำไมมันไม่มีเฮ้ย พอมันไม่มีหมาเฝ้าบ้านแมนมันก็ไม่มีตัวเพิ่มลูกไฟ ก็โดนโซนิก UR ตบครับ ถ้าเรามีอ่ะพี่ว่าพี่ชนะโซนิก UR แน่เลย มาดูนี้กัน มันมีดราม่าเล็กน้อยในกลุ่มนะพี่เห็นแวบๆ มันไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย อันนี้คือตู้ตั๋วม่วงใช่ไหม เห็นมีตู้ตั๋วม่วงเขาบอกว่ามีเอา อัศวินขับเคลื่อนเข้ามาเหรอ ใช่ไหมน้อง มันคือยังไงวะ เห็นแวบๆจริงๆอะว่ามีอัศวินขับเคลื่อนเข้ามาในตู้ตั๋วม่วง หรือว่าตั๋วแดงวะ แป๊บนึงแป๊บนึง เปิดตู้ตั๋วแดงก่อน จำตั๋วไม่ได้ฮะ ดูในเพจดูปั๊บจริงด้วย Oh my god โคตรแข็งโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย I can't believe it คือแม้แต่เกริวกันซุปยังไม่ยอมเข้าอ่ะ คิดดูดิ เกริวกันซุปมาตั้งนานแล้วนะครับ ไม่ยอมเข้าแต่อัศวินขับเคลื่อน มาไม่นานมานี้เข้าตู้ตั๋ว แดง นั่นหมายความว่า เราควรที่จะ รีตู้ตั๋วแดงหาอัศวินขับเคลื่อนครับ ใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่บอกเลยว่าเฉิดฉายแน่นอน คือมันเป็น core ที่ดีนะ เพิ่มเลือด 6 หลอดเนี่ย ไม่ต่างอะไรจากโบรอสมากนะครับ ความจริงเกริวกันซุปแม่งเก่งกว่าอีก <laughs> มีไม่ย่อท้อนะครับก็หูมาทำให้สายฟรีเฉิดฉายนะแต่ต้องบอกว่าวงเล็บวิกวิกเป็นสายฟรีที่ต้องอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเพราะว่ามีตั๋วแดงสุ่มเยอะอย่างของพี่เนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันนานมาแล้ว555เนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเซิร์ฟเปิดทุกวันเสาร์ใครถามว่ารีหาตัวอะไรดีครับพี่กี้บอกเลยว่าอัศวินขับเคลื่อนเข้ามายังไงครับส่วนดราม่าในเน็ตที่เราเห็นกันเยอะนะเขาก็แสดงความไม่พอใจกันว่ามันเหมือนมันเพิ่งมาจริงๆนะ อัศวินขับเคลื่อนคือตัว SSR บวกตัวท้ายๆที่มาครับ ก็เทียบไปแล้วก็ตอนเซิร์ฟเวอร์505มันเพิ่งมีมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมันก็บอกว่าเฮ้ยฉันเสียตั๋วดำสุ่มมานะเฮ้ยทำไมมาเอาเข้าตู้เสือตั๋วแดงง่ายๆวะ GM ก็มีการชดเชยอะไรกันไปนะไม่รู้มันเกิดจากความผิดพลาดหรืออะไรยังไงเนาะใครคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันว่าทำไมอัศวินขับเคลื่อน มันถึงเข้ามาในตู้ตั๋วแดงเนี่ยโอ้ my god ลองหน่อยไหมลองหน่อยเด้เผื่อเราได้มาเฉิดฉายอ่ะนะได้มากิกี้ก็มีบ่อล่อ UR อยู่แล้วก็มาใส่ทีม2ก็ได้ครับมาแล้วเปิดทีละใบด้วยความหวังมีตั๋วแดงอยู่4ใบสภาพเปิดมาใบแล้วมาเป็นสีฟ้าอล่างฉากไม่ได้ลุ้น โอ้โหคาแมนนะเป็นเครื่องจักรเหมือนกันครับคาแมนไรเดอร์มาแล้ว ใบที่2ของกีกี้ผู้นี้มาดูซิว่าจะได้อะไรใส่ตมะบอกว่ามีกระตุกมีกระตุกนะคนดูนะเมื่อกี้นี่เห็นไหมออกมาเป็นโอ้โห หลอกกันจะชัด กระตุกโอคาแมน2ตัวแล้ว นี่มันกิจกรรมเพิ่ม rate ของคาแมนไรเดอร์ไอหรือเปล่าเนี่ย คาเกต้องการจะเกคุณมาแล้วครับใบที่3ของตั๋วแดงไซตามะบอกว่าขอค้างอีกสักรอบหลอกกีกี้ผู้นี้แล้วก็เปิดมาเป็นสีฟ้าลางชางถ้าคาแมนนี่ตบนะ ถ้าออกคาแมนเจ็ดในใกล้โบ โอ้อัศวินขับเคลื่อนเหมือนกัน <laughs> นี่มัน meta เพิ่ม rate หุ่นยนต์หรือเปล่าเนี่ยเจ็ดในใกล้โบก็มาใบสุดท้ายของตั๋วแดงมีอยู่4ใบเหลือจะเชื่อเกกี้แล้วก็มาลุ้นอัศวินขับเคลื่อนเพิ่ม rate up จงออกมาบัดเดี๋ยวนี้อัศวินขับเคลื่อนเรียบร้อย ไก่แจ้มังกรดิน มังกรหรือไก่กันเนี่ยมาสวยดีของฉันโคตรเกลียนเลยฮะเน่าไปดิกี้โอ้โห แล้วตัวเหลืองมันมีอะไรเพิ่มมาไหม ตัวเหลืองไม่มีอะไรครับ ตัวเหลืองมีตัวไก่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยอะ โอ้ my god ทำไมมันพังยับขนาดนี้วะ ไม่ได้กับเขาครับเดี๋ยวตัวม่วงที่เรามีนะเราเก็บไว้ก่อนนะแล้วค่อยเปิดทีหลังแล้วกันมาดูกันต่อวันนี้ก็กดนี่ครับหมุนกงล้อเอาเพชร5ครั้งกงล้อในพี่อยากให้มากดทุกวันนะใครไม่มากดทุกวันเท่ากับเสียเปล่าๆฟรีๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเสียเวลาสักวันละชั่วโมง คือต้องบอกว่าชั่วโมงเพราะว่าแม่งบางทีหมุนไม่เจอเพชรไงเจออะไรก็ไม่รู้เสียเวลาเป็นชั่วโมงนะครับแต่ว่าพอได้มาแล้วมันคุ้มเราอาจจะนอนดูหนังแล้วกดหมุนไปเรื่อยก็ได้พี่ก็ใช้วิธีนั้นเหมือนกันนะฮะแต่พี่ใช้อีกวิธีนึงก็คือใช้กายกดนะ <laughs> วันนี้ช็อกโกแลตกด50 1ครั้งอีกเช่นเคยวิธีนี้กดทุกวันดองตั๋วไม่ใช่ดองเพชรทันตั๋วดำตั๋ววุฒแน่นอนครับส่วนกระป๋องเนี่ยวันนี้กด2อันนะฮะเร่งรอบเร่งรอบก็ประมาณเท่านี้และก็ยังคงเป็นสายฟรีมาดูกิจกรรมกันก่อนอัปเดตตีตุ่นนี้เราไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะว่าคราวที่แล้วพี่พลาดนะที่พี่บอกว่า ตั๋วอาวุธน่ะพี่จะไม่ทันของคิงนะครับมีคนนับให้พี่บอกว่าพี่กี้ลืมบิงโกหรือเปล่านี่ไง บิงโก ฮะบิงโกถ้าเกิดว่าได้เต็มเนี่ยเราจะได้ตั๋วอาวุธกี่อันน่ะหลังใช้10ใบสามารถอัญเชิญได้1ครั้งเราจะได้นี่4อันป่ะ เนี่ยถ้าเกิดบิงโกเต็มนะฮะเราจะได้ตั๋วอาวุธเพิ่มเติมก็น่าจะมีสิทธิ์ได้คิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรสูงอยู่มารอลุ้นกันนะว่าอาวุธคิงพี่จะได้ไหมแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างที่มันมาตอนนี้อัญเชิญนี่ครับอาวุธ3ดาวของบ่อล่อก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มีเพิ่ม rate เนี่ยฮะเพิ่ม rate ของ คมแฝกนะครับไม่ค่อยเยอะมันให้พลังน้อยจัดเลยแล้วก็มีอะไรอ่ะภารกิจ supply รายวัน มี supply มาช่วงนี้นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วไก่แจ้อัปเดตแค่นี้เองไม่มีอะไรให้ทำเลยคนดูมาดูทีมกันครับทีมของเราตอนนี้ยังแบกโดยซือริวพลัง10ล้านแล้วก็กระบองเหล็กพลัง8ล้าน1ไก่จัดเมื่อไหร่พลังมันจะขึ้นวะเลือดก็น้อย เลือดตอนนี้อยู่5ล้าน9ครับกระบองเหล็กของใครเลือดเท่าไหร่มาแชร์บอกต่อกันหน่อยฮะของพี่นี่ไก่จัดเลยเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเลือดเยอะสักทีวะอยากแบบเลือดแตะ10ล้านส่วนของที่ใส่เป็นของแดง3ชิ้นละแต่เซ็ตคนละเซ็ตกันเลย <laughs> มันสุ่มออกเหรอวะเซ็ตอะ นี่มันไม่เป็นทางเดียวกันเลยนะแล้วก็มีเสื้อที่เรายังเป็นของทองอยู่แล้วเก็บสะสมไปเรื่อยๆส่วนการ์ด buff อันนี้โอเคโบนัส HP 2อันโอเคอยู่แล้วก็อัตราคริเพื่ออะไรเนี่ยผลแม่นยำเพื่อ โอ้เอาเป็นไอ้นี่ดิเอาเป็นต่อต้านสิมันจะได้ไม่ตายเอาเป็นต้านทานอ่ะอันนี้เอาเป็นต้านทานเพิ่มขึ้นครับแล้วว่างๆต้องรีนะแต่ว่าเพชรเราไม่มีไงตอนนี้เพชรเราเก็บไว้เพื่อที่จะเอา ตั๋วอาวุธของเดือนนี้6ใบเรายังไม่ได้เอาเลยอ่ะเนี่ยมันมีตั๋วอาวุธอยู่ในร้านค้านะครับอย่าลืมนะบางทีเราไม่ได้เข้ามาแล้วมันเพลินไงแล้วก็ลืมไงเนี่ย1,888 ซื้อได้6ใบเพราะซื้อได้2แพ็คต่อเดือนนะครับใช้ทั้งหมด 3,700 ต้องซื้อภายในเดือนนี้มันรีทุกเดือนด้วยอย่าลืมมากดกันเด้อแล้วก็ไหนๆก็มาแล้วนะ มาตบคนโชว์ดีกว่าคราวที่แล้วคลิปมันดับไป คลิปมันดับไปเฉยเพราะว่าเน็ตไม่ดีบีทาเก้นกินแล้วอร่อยดี <laughs> โซนิก เจอโซนิก UR ไม่ไหวจริงๆน้องชาย ไปตบคนไก่แจ้แถวไหนดีวะนบ อยู่ไทยทำไมลาวอันนี้ตบบ่อยสตาร์7สตาร์7อย่างนั้นสินะโซนิกเนี่ย มีเยอะจริงๆเอ้ยเราขอส่องเขาก่อนนี่ว่าเลือดของกระบองเหล็กเขาเท่าไหร่เขาพลังน้อยกว่าเรานะเนี่ยสตาร์เทคอะเนี่ยขี้หมูขี้หมาพลัง6.2 ล้านอะเลือดอะ โอ้แต่ว่าของไอ้นี่เขาเต็มตัวแล้วครับของทองของแดงเขาเต็มตัวแล้วของเรายังไม่เต็มเลยอะไก่แจ้ ลุงเฮก เฮกนะเกาคือใครวะเนี่ยดูชื่อเนี่ย ไม่มีเพชรเหรอครับน้อง ไม่มีเพชรเปลี่ยนชื่อกลับเหรอครับมีซุยริวลูกรักอ๋อที่เขาใช้ซุยริวลูกรักไงที่มันตบเราคราวที่แล้วบอกว่าไอ้เนี่ยเพชรให้เกาอะไรเนี่ย เปลี่ยนชื่อ1 2 3นับทำไม นับทำไมโซนิกเงี้ยตีเขาไม่ได้เจอใครน้องฟิลตี้แตกในน้องไฮชื่อคุณนะน้องไฮเนี่ยคุณว่าน้องไฮคือใครโซนิกอีกแล้ว ขยันเล่นโซนิกจังเลยวะวัยรุ่นหำใส ตั้งชื่อแต่ละคนนะโซนิกอีก คนเอาโซนิกเยอะนะครับเนี่ยนะแสดงว่าต้องโดนคิงพี่ตบแล้วน้องชายทัดจังใช้ทัตซึมากิแน่นอนชื่อแบบนี้อ้าวใช้ทัดจริงด้วยแล้วฉันจะแสดงให้แกเห็นเองว่าทัตซึมากิน่ะของจริงเป็นยังไงนะทัดจังฉันขอเล่นนานนะโดนลมป่าทัตซึมากิของกีกี้ผู้นี้หน่อยก็แล้วกันการต่อสู้โหดร้ายกำลังจะเริ่มขึ้นต่อให้เปิดก่อนเลยเปิดก่อนจะได้ปูดหรือเปล่าน้องชายมาแล้วครับกีกี้โดนฝังสี่เงาไปที่บ่อล่อโดนไปเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะอาฮิอาฮิแล้วขอเอาคืนมาดิแบบไล่โจมตีก็พอ11ล้าน damage นี่แค่ไล่โจมตีนะครับทัดจังนอนไปก่อนเลยวู้แล้วก็ไล่ฮิวเพิ่มเลือดขึ้นมาถึงแม้จะ 20,000 น้อยๆชิวๆก็โดนเขาไล่ตีมาครับแล้วก็โดนกระบองเหล็กอาวุธ3ดาวเหมือนกันแฮะโดนไป21ล้าน โคตรแข็งโคตรตึงแล้วก็มิดเทดุมิดเทดุใส่หน้าของกิกี้4ล้าน damage แล้วก็มาแล้วฝังสี่เงาเข้าไปเข้าที่หน้าแล้วเขาจะได้ตีมาแล้วดูความแรงของซุยริวอาวุธเท่าไหร่น้องชายซุยริวโอ้อาวุธ3ดาววะเนี่ยโอ้ตีธรรมดา โอ้แต่ล่วง ยาตีแถวหลังบ้างดิตีทำไมแถวหน้าเหรอพี่ตายน้องชายแล้วก็โดนกระบองเหล็กเข้าที่หน้ากี่ล้านแล้วนี่คราวนี้โดนไป14ล้าน103 143โอ้โหแรงเกินไปเปล่าขอเอาคืนหน่อยดิ100เราก็ทำได้144ล้านติดไม่ย่อท่อแล้วก็หมัดปืนกลอย่างยืดตึงนืดตึงนืดเข้าไปแนวหน้าตึงนืดแนวหน้าอีกทีตึงนืดแนวหลังเอาให้ล่วงเอาให้นอน2ตัวก็พร้อมรบ2ตัวเดี๋ยวกิกี้จัดให้งานเนี้ยกิกี้แสดงเองมาแล้วครับการต่อสู้โหดร้ายจะทำอะไรฉันหมัดปืนกลยางยืดใส่เข้าที่หน้าอีกแล้วมันแรงอ่ะเฮ้ยเบาๆตีแถวหลังบ้างตีแถวหลังบ้างน่ะเอาราชันฟันออกไปก่อนแล้วก็ไล่โจมตีมาก่อนแล้วกีกี้โดนไป 600,000 damage หมัดปืนกลไปหนึ่งทีเพิ่มเลือดครับมาละโดนปืนกลแบบไล่โจมตี4ล้าน damage แล้วก็บองเขาเข้าที่หน้าเท่าไหร่เนี่ยอันนี้แบบไล่โจมตีนะ6ล้าน damage อย่างแรงอย่างแข็งและนี่ตีของแท้ของจริงบล็อก damage มาหน่อยโดนไป5ล้าน6ครับอย่างเบาๆเจ็บเจ็บเชลเชลต้องดูนี่ดูของฉันซะก่อน20ล้านเข้าไปโอ้โหแทบร้องแทบหงายเก่งนะโดนหมัดปืนกลยางยืดตึงนืดตึงนืดเข้าไปอีกซ้ำอีกทีนึงไปตึงนืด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 เรียบร้อยครับโอ้โหกระบองเหล็กเหลือตัวเดียวแล้วก็เลือดหลอดเดียวโดนเลเซอร์ของคิซารุฉีดเข้าที่หน้าครับโอ้โหตอนนี้เลือดได้จะน้อยแล้วกระบองเหล็กเขาได้เปิดก่อนแต่บอกเลยว่าได้ปูดแน่นอนเพราะเรากายาเหล็กไม่สะทกสถานอยู่แล้ว15ล้านแล้วยังไงต่อหรือน้องชายดวงกีกี้ผู้นี้นะครับทัดจังนอนไปก่อนแล้วโดนเข้าที่หน้าแบบไล่โจมตีโดนไป 200,000 damage แล้วก็นี่ดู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 อะไรน้องชายปิดเกมเลยไหมอ้าวเขายังไล่โจมตีอีกนี่ก็ไล่ไม่หยุดไล่ไม่พัก damage แค่นี้จะสู้ได้ไงของแท้มันอยู่เข้าที่หน้าบ้าม15ล้านโอ้โหเลือดเหลือหลอดเดียวแล้วก็หมัดปืนกลอย่างยืดตึงเนืดตึงเนืดตึงเนืดตึงตึงเนืดอีกทีนี้ตึงเนืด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 เรียบร้อยเจ็บเจ็บ เชลจัดวู้